ภพกับชาติคืออะไร สองคำนี้ ชาวพุทธรู้จักน้อยมาก พระเองก็รู้จักน้อยมาก นะ เมื่อไม่เข้าใจคำว่าภพกับชาติ นะ ก็จะไม่เข้าใจว่า เราไปละนันทิทำอะไรละความเพลินในอารมณ์ทำอะไร นะ นั้นเวลาที่โยมเนี่ย นะ จิตของโยมเข้าไปสู่อารมณ์เนี่ย นะ มันกำลังเข้าไปสร้างภพนั่นเอง พระศาสดาเปรียบอย่างนี้ เปรียบบอก ภพเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาแล้วงอกขึ้นมา การงอกขึ้นมาเนี่ยเรียกชาติ การที่มันเข้าไปตั้งอาศัยในผืนนาเรียกภพ ภพคือสถานที่ตั้งอาศัยที่จะเตรียมเกิด เตรียมงอกเป็นต้นขึ้นมา เห็นไหมผู้เจ้าแยกชัดเจนมาก นะ จิตรับรู้อารมณ์ปั๊บอันนี้ภพ รู้อารมณ์ต่อเรียกชาติ จบด้วยชรามรณะดับ เห็นนะ รับรู้อารมณ์ใหม่ ปั๊บสร้างภพรู้ต่อไปชาติจบด้วยชรามรณะ ดับ รับรู้อารมณ์ใหม่อีกภพเกิดรู้ต่อไปชาติจบด้วยชรามรณะ นี่คือสังสารวัฏวงจรของจิตเป็นอย่างนี้ นะ นั้นผู้เจ้าจึงให้เราละภพให้ไวที่สุด จิตรับรู้อารมณ์ปั๊บเนี่ย มันกำลังจะตามมาด้วยชาติชรามรณะความตายเรากำลังมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ตาย ความตายเกิดจากเหตุคือชาติและภพ ต้องดับภพดับชาติให้ไวที่สุด นั้นจิตโยมไปรู้อารมณ์ใดปั๊บผู้เจ้าจึงบอกทิ้งเลยทันที ใครทิ้งไวดุจกระพริบตาพระองค์ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ